สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม เป็นประจำทุกวันนะครับ กับคลิปนะครับผม ฮานอยรวมนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปฮานอยรวมของวันที่นะครับผม ของวันที่ 20 นะครับกันยายน 2567 เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของวันที่ 21 กันยายน 2567 ของเลขรหัสต่อเหมือนกันครับผม แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผมพร้อมทั้งวางตัวเลขในวันที่ 21 นั้นนะครับก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยทุกท่านนะครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับวันที่ 20 นะครับผม กันยายน นะครับเลขรหัสวางรูดไว้ 3 4 5 นะครับผม 3 4 5นะครับ คู่วินครับผม 8 6 7 ครับผม ทั้งตัวรูดและคู่วินนี้นะครับผมสามารถนำไป ใช้งานในการรูดได้นะครับผมนะครับวิธีการคือนะครับผม แต่ให้เน้นไปที่ข้างบนนี่แหละครับผม แต่พูดถึงว่านะครับผม เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหุ้นรอบโลกด้วยนะครับผม วิธีการก็คือนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นสำนักอื่นท่านใดก็ตามนะครับที่ท่านให้นะครับผม ให้นะครับหุ้นเฉพาะนะครับ เจาะจงนะครับผมลองนำไปเทียบดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ แต่สำหรับเลขนาคราชนั้นนะครับเน้นไปที่5ฮานอยนี้นะครับผม นะครับ ก็คือเฉพาะกิจ กาชาด พิเศษปกติและ VIP ครับผมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม ผลนะครับผมกาชาดผลที่ออก 42127 ครับผม นะครับ 42127 นะครับ ก็เข้าไปที่รูด7นะครับผม นะครับกาชาด1เด้งครับผม1เด้ง เฉพาะกิจนะครับขออภัยครับ กาชาดครับผมผลที่ออก58368ครับผม นะครับ เข้าไปที่หลักร้อยคือ5นะครับผม หลัก10ก็คือเข้าไปที่8บนนะครับผม หลักหน่วยเข้าไปที่3บนนะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะ83บนนะครับผม นะครับ3ตัวแตกนะครับผม583นะครับ ล่างครับผมผลที่ออกนะครับเข้าไปที่รูด6ล่าง เข้าไปที่รูด8ล่าง เข้าไปที่คู่เจาะ6 8ล่างนะครับผม ได้8เด้งนะครับผม ดีใจด้วยนะครับ FC ครับผมนะครับ ได้8เด้งนะครับ ดูต่อครับผม พิเศษผลที่ออก55101ครับผม ก็เข้าไปที่รูด5นะครับบน นะครับ ได้1เด้งนะครับ ได้1เด้ง ดูต่อครับผมปกติผลที่ออก55777นะครับผม เข้าไปที่รูด5นะครับผม บนนะครับผม เข้าไปที่รูด7บนนะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะ57บนนะครับผม เข้าไปที่รูด7ล่าง เข้าไปที่รูด7ล่าง ได้5เด้งนะครับผม นะครับ VP ครับผลที่ออก26131เข้าไปที่รูด6บน นะครับผม1เด้งครับผม นะครับ มาดูสรุปตรงนี้นะครับผม รูดนะครับผมรูด3นะครับเข้าไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ1 2นะครับ เข้าไป2ครั้งนะครับผม5ครับผมเข้าไปที่1 2 2ครั้งนะครับผม ตัวรูดเข้าไปทั้งหมด4ครั้งครับผมนะครับ เข้าคู่เจาะครับผม83นะครับ68 57นะครับผม3ตัวแตกก็คือ583นะครับผม นะครับผมก็ยังเข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม มาดูต่อครับวันที่นะครับวันที่21นะครับเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขราชวางรูดไว้นะครับผมวางรูดไว้ที่1 2 3นะครับผม ส่วนคู่วินเลขราชวางไว้6 5 4นะครับผม นะครับ ทั้ง6ตัวนี้นะครับสามารถไปเป็นตัวรูดได้หมดเลยนะครับผม นะครับ แต่เลขราชยกขึ้นมาแค่3ตัวนะครับ เป็นหลักให้นะครับผม มาดูคู่เจาะครับผม1 2 1 3 1 6 1 5 1 4 2 3 2 6 2 5 2 4 5 4 3 6 3 5 3 4 6 5 6 4ครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม นะครับเลขราชทำคลิปให้แล้วนะครับผม ยังไงก็อย่ากรุณาอย่าเลื่อนผ่านนะครับผมดูให้ครบตาม เวลานะครับผมเพราะว่าเลขราชก็ยังไม่ผ่านกฎกติกาอะไรของ YouTube นะครับผม นะครับ เพราะนั้นทำให้ฟรีนะครับผมก็นะครับ ได้โปรดนะครับผมเพื่อเข้ามาชมแล้วนะครับยังไงก็อย่าเลื่อนผ่านอย่าข้ามโฆษณาหรืออะไรต่างๆนานาครับผม นะครับเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมหรือท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มกับช่องเลขนาคราชนะครับผม ก็ทักเข้ามานะครับผม ฟรีนะครับผม ID Line เล็กนครานะครับผมเล็กนครา ตอนนี้ในกลุ่มก็นะครับผม ก็ยังมีสมาชิกน้อยอยู่นะครับผม แต่เท่าที่เห็นนะครับผม ก็มีโชคมีลาภกันพอสมควรนะครับผม นะครับ ก็พอเป็นค่ากับข้าวค่าอาหารนะครับผม ยังไงก็ขอนะครับผม นะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเห็นมาชมคลิปนะครับผม นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขราชด้วยนะครับ อย่าเลื่อนผ่านนะครับผม นะครับถ้าชมก็ขอให้ชมเต็มๆคลิปนะครับ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม ขอ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความโชคดี นะครับมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ